เขาได้สละ เลือดเนื้อ ให้กับโรงพยาบาล มีหมอแนะบอกว่าลูกชายพูดกับผมไว้ว่า ถ้าเขา หมดชีวิตไปแล้วเขาก็สละร่างของเขาเนี่ย ให้กับทางโรงพยาบาล ผมภูมิใจจริงๆผมบอกผมดีใจด้วยที่เขาจะได้ มีบุญวาสนาต่อไปในภายภาคหน้า หวังว่าเขาจะได้ไปเกิดอยู่ในภพใหม่
อันนี้มันเป็นความตั้งใจของลูกชายเองไหมคะหรือว่าเราได้รับการร้องขอจากทางโรงพยาบาล
ลูกชายบอกไว้ครับผมจึงได้เขาแล้วก็หมอที่ลาลีเนี่ยขอผมจึงได้ให้ไป ลูกชายบอกไว้ก่อน
ในความรู้สึกของเราตอนแรกเราคิดไหมว่า ลูกเราจะแบบ กลายเป็นคนพิการในวันข้างหน้าใน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปได้ ตอนนี้เป็นแบบนี้ไปแล้วผมก็ต้องทำใจแล้วผมก็ภูมิใจถึงจะเสียใจผมก็ต้องตัดใจ ในเมื่อเขาสละเลือดเนื้อของเขาได้ผมก็ยอมรับให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่ได้เข้าเป็นลูก
เห็นว่าลูกมีความตั้งใจที่จะอุปสมบทยัง คืออายุยังไม่ถึงไงฮะ
เนี่ย ยังไม่ได้ทำ เขาบอกว่าให้ลูกเขานะอุ้มหมอน ให้เมียเขานะอุ้มไก่ ก็ถึงจะบวช แต่ผมก็บอกว่า บวชเถอะลูก ก็ยังพ่อยัง เดี๋ยวให้ผมมีลูกมีเมียก่อนแล้วผมบวชแน่
เขาก็เสีย
แล้วผม
แต่เขาก็เสียชีวิตก่อนใช่ไหมคะ
ครับเขามาเสียชีวิตก่อน
ถึงให้คุณหมอเล่าในเรื่องของเคสกรณีนี้หน่อยครับ
ครับ น้องคนนี้เนี่ยนะน้อง อายุประมาณ20กว่า27นะครับ ก็ได้รับอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุทางจราจรนะครับแล้วก็ได้รับการส่งตัวมาที่โรงพยาบาลราชบุรีนะครับ ตอนที่มาเนี่ยอาการค่อนข้างหนักนะครับคุณหมอก็ดูแลเต็มที่ นะครับแล้วก็ได้คุยกับปรึกษาญาตินะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยว่าอาการของน้องเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับ คุณพ่อแม่ก็ได้เล่าให้ฟังครับว่าน้องมีความประสงค์ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ อยากจะช่วยชีวิตคนอื่น ต่อนะครับด้วยการบริจาคอวัยวะ ทางพยาบาลหรือทีมเจรจาเนี่ยก็เข้าไปพูดคุยด้วยเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับ เป็นทางเลือกให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถจะทำบุญครั้งใหญ่ให้น้องได้ครั้งสุดท้ายนะครับ คุณพ่อแม่ก็เห็นด้วยแล้วก็ยินดีที่จะบริจาคอวัยวะให้นะครับซึ่งการบริจาคอวัยวะเนี่ยก็ทางทีมก็ได้ประเมินกับร่วมกับทางสภากาชาดนะครับว่าสามารถที่จะ นำอวัยวะใดไปใช้ต่อได้บ้างนะครับ ก็พบว่าน้องคนนี้เนี่ยอาการค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นอวัยวะบาดเจ็บภายในหลายหลายชนิดนะครับก็ทำให้บริจาคได้ดวงตา2ดวงนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือได้กระดูกและเนื้อเยื่อนะครับกระดูกเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ต่อได้อีก เกิน10คนนะครับที่สามารถจะนำไปใช้ต่อได้นะครับนี่ก็เป็นบุญกุศลที่น้องเขาสามารถที่จะสร้างได้เป็นครั้งสุดท้ายครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายนะครับ
สอบถามหน่อย ความ ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกได้มีการ ได้เผยได้เล่าให้ฟังมาไหมว่าอยากตัวเองอยากบริจาคอวัยวะร่างกายให้กับคนอื่น
เขาพูดไง
พูดไว้
เขาพูดกับพ่อเขา
เขาเล่ายังไงมาเนี่ยช่วยเล่าให้
พูด
เขา
ฟัง
เขาบอกว่า
บอกว่า ถ้า
พ่อถ้าผมสิ้นบุญไปพ่อจาก ร่างกายให้กับโรงพยาบาล เขาพูดกับผมแค่นั้นแล้วเขาก็จบ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรต่อ
พูดนาน พูดนานอย่าง
พูด
นานแล้วครับมา
พูดนานแล้ว
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
ครับพูดมาเนี้ย2 ปีแล้ว
แล้วปกติลูกนี่มีลักษณะนิสัยเป็นยังไงบ้าง
โอ้
นิสัย
นิสัยเขาเป็นคนยังไง
ไม่เก๋ครับชอบเผื่อแผ่ช่วยคนนู้นช่วยคนนี้
มา โอ้เขาช่วยนะ ช่วยคนเยอะ
ดีจริงๆครับใครขอแล้วเขายกให้หมด
ดี ใคร ใครยืมตังค์
สตังค์นี่ใครเอา
ยืมไปไม่เอาไม่คือบอเล็กไม่ไปเอากลับมาลูก
ก็ให้ ไม่ บอกเขาว่าไม่เอากลับแล้ว
ปล่อย ปล่อยเขามีอะไรเขาให้เองอะ
ก็ช่างหัวพ่อปล่อยพอเดี๋ยวมันมีมันก็เอามาให้เองว่าถ้าผมเก็บเลยเป็นกระสอบ
โอ้โห เป็นกระสอบปุ๋ย
ปานก็ไม่หมดเขาบอก
บอกว่าถ้าเก็บนะเป็นกระสอบปุ๋ย
ถ้าก่อนลูกคนนี้ก็เหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยใช่ไหม
จริง เออนะ นะ
ครับ
สองคนเนี่ยเขามีครอบครัวไปแล้ว
อืม
และเนี่ยก็อยู่กับฉันทั้งปีทั้งชาติเลย อ่า
ก่อนหน้านี้มีลางสังหรณ์ไหมที่เขาจะเสียชีวิตเคย
มีมีมี
ยังไงฮะ
มีฉัน ไม่บอกเขาว่า ก็ก่อนที่เขาจะหมดรถคว่ำเลยนะ
อืม
ฉันในฝันนะฉันเห็นเลือดเต็มตัวเลยแล้วหัวทิ่มลงไปหัวทิ่มเหมือนที่เขาคว่ำเนี่ย
อืม อืม
แล้วฉันไม่บอกเขาเขาจะว่าเดี๋ยวแม่เหลวไหลเขาพูดมาหนนะว่าแม่เหลวไหลฉันบอกว่าเมื่อคืนนี้กูเจออะไรไม่รู้ว่าแม่อะไรแม่ เขาก็ว่าอย่างนี้แม่พูดเหลวไหลก็เลยไม่บอกให้เขาฟังพอรุ่งขึ้นอีกวันไอ้หลานชายคนที่มากับเมียเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าป้าพรป้าพร
อืม
ไอ้เล็กรถคว่ำไปชนกับอะไรไม่รู้เสาไฟฟ้ามั้งบอกเฮ้ยอะไรวะแต่พี่ชายมันนะอยู่สคานะเขาว่า
ครับ
แม่ น้องเขาคว่ำอีกแล้วเหรอ บอกว่าไม่รู้ว่ะแม่ก็ว่าเขาไปดูมาแล้วมันยังไม่ฟื้นเลยอะ
ครับ
ไม่ฟื้น
แล้ววินาทีที่ความที่เขาตั้งใจอยากจะบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลเนี่ยตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตัดสินใจยังไง
เอ็ดเขาสิ
เพราะว่า
เอ็ดเขา
ทีแรกผมถามเขาว่าทำไมเองพูดอย่างนั้นว่าจริงๆพ่อ ร่างกายไม่ใช่อะไรของผม
ก็ไม่ใช่ของผม
ให้ไปเขาจะเอาไปไหนก็เอาไปเอาพูดอย่างเงี้ย เราทำไงได้ล่ะ
พูดงี้จริงๆพูดเป็นลางฉันบอกว่าเล็กเองพูดอะไรของเองโอ้โถแม่เอาไว้ทำไมเอาไว้เขาก็เผาเราไป
อืม
มันพูดงั้น
แล้วก่อนที่ว่าเขาจะเกิดอุบัติเหตุที่ว่าจะชนกับเสาไฟเนี่ย ผมบอกว่าพ่อ เดี๋ยวก่อน ใครจะเอาไปไหนก็เอาไปเถอะร่างกายเขา
พูดงี้จริง
บอกอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย
พูดงี้จริงว่าร่างกายขยับ
แล้วถึงวินาทีนั้นขึ้นมาจริงๆตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่นี่คิดยังไงบ้าง
เขาจะหงายท้องแล้วครับบอกตรงว่าเขาจะหงายท้องเลยอ่ะ
ตอนที่เรารู้ว่าจะต้องบริจาคร่างกายให้กับทางโรงพยาบาลแล้วอะ
อ๋ออย่างนั้นผมยกโมทนาสาธุเลยว่าดีเราศาสนาพุทธไปช่วยคนพิการ เท่านั้นล่ะ
อืม นะ
ความรู้สึกของเราที่ได้รับทราบ ว่าร่างกายตรงนี้ถ้าหากว่าลูก ได้มองอยู่มองคุณพ่อคุณแม่อยู่อยากบอกอะไรกับลูกบ้างไหม
นะ บอก
การทำบุญครั้งนี้แล้วได้กุศลแรงมหาศาล
จะ
ให้เขาไปสวรรค์แล้วกันครับ
ให้เขาไปสวรรค์เถอะ นะ เพราะว่าเขามา
ก็ช่วยได้แค่นี้
ช่วยพ่อแม่ได้แค่นี้ ฉันก็ว่าเสียใจเพราะว่าเขายังอายุน้อยไป